สวัสดีครับพี่นัทครับอยู่กับคุณนัทแฟนพันธุ์แท้ครับที่วัดในเตาครับ
สวัสดีครับพี่ตั้มครับ ครับ
วัตถุมงคลรุ่นนี้ครับเหนือเมฆครับเหนือเมฆยังไงพี่นัทบอกหน่อย
โอ้โหชื่อดีมากเลย มันเกินความคาดหมาย
ครับ
และมันเหนือความคาดหมายทุกอย่าง
อืม
ใครที่มีบ่วงติดนู่นติดนี่ติดนั่นมาเหนือเมฆนี่มันคือเกินความคาดหมายโชคฟุกฟุก
อืม ครับครับ
อ่าลาภที่ได้มาลอยๆมาเหนือเมฆ
อืม อืม
นี่แหละครับรุ่นเหนือเมฆแล้ว ท่านอาจารย์ประสูติเนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบ
ครับ
ขอแจ้งผมเคยมาบวชที่นี่
จริงเหรอ
ผมเคยมาบวชที่นี่
โอ้
แล้วเหตุที่ผมต้องมาบวชที่นี่เพราะว่าตอนนั้นผมได้แชมป์แฟนพันธุ์แท้แล้วผมบนไว้ว่าผมจะบวช
อืม
แต่ผมผิดคำกับท่าน
ครับ
แล้วชีวิตก็แย่มาตลอดจนมาเจอท่านอาจารย์
เออ เออ
คำว่าขอใช้ว่าเจออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วท่านบอกว่ามึงต้องมาบวชอยู่วัดกู นี่แหละคือสิ่งที่เราแล้วผมก็มาบวชแก้บนที่นี่อยู่ที่นี่เป็นสิบวันน่ะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็เดินบิณฑบาตโอ้โหลำบากลำบากสมัยก่อนมันยังไม่
อืม อืม
ยังไม่มีเลยเนี่ยตอนที่ผมมาบวชเนี่ยไม่มีการสร้างอะไรทุกอย่างเป็นถ้ำจริงๆเลย
เพียวๆเลยแบบ
เป็นถ้ำเลยทั้งวงเขา เลยแล้วผมไม่นอนที่กุฏิข้างๆผมเจอท่านตอนปีสี่แปดที่งานงานพุทธพิเศษองค์พระจตุคามรามเทพตอนนั้นท่านยังหนุ่มเลยท่านยังแบบ
เหรอ แล้วพี่มารู้จักท่านตอนนั้นได้ไงอ่ะ อ๋อ ครับ
ฟออ่ะสี่สิบต้นๆ
แล้วพี่ก็เฟี้ยวแล้วพอท่านเดินไปบอกพี่ว่ามึงต้องมาบวชที่นี่
ไม่ไม่ไม่ยังตอนนั้นเจอยังไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้เจอท่านเสร็จปุ๊บก็ได้ได้ได้ยินกิตติศักดิ์เขาเลยรู้ว่าท่านเป่าทองได้
เหรอ อ๋อ